ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาในครึ่งปีหลัง 2568 ครึ่งปีหลังที่นะครับดาวตรีเทพขยับย้าย เรียบร้อยทั้งหมดคือในขณะที่ท่านฟังคำพยากรณ์ตรงเนี้ยนะครับ ดาวตรีเทพย้ายหมดแล้วตั้งแต่ราหูย้ายเข้าเกษตราธิบดีปกิณกะโชคแล้วก็โยกหน้าชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสย้ายเข้า องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ นะครับย้ายเข้าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับนรเกณฑ์ นะครับเป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่นแล้วก็ดาวเสาร์ก็ย้ายอีกหนึ่งดวง นะครับ แต่การขยับย้ายของดาวตรงนี้มันมีช่วงที่ดาวมันขยับเดินหน้าถอยหลังอยู่นะครับเช่นดาวพฤหัสย้ายขยับเดินหน้าดาวเสาร์ขยับถอยหลังอยู่แต่ นะครับคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยซินแสหมิงได้ นะครับดูการขยับของดาวทั้งหมดแล้วนำมาประมวลเป็นคำพยากรณ์ตรงนี้ให้ฟังกันแบบชัดๆชาวธนูนะครึ่งปีหลังของคุณจะดีมาก ดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกดีกว่าช่วงปลายปี67ตั้งเยอะ ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอาริหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีติดขัดอุปสรรครายจ่าย นะครับพอเข้ามาครึ่งปีหลังปั๊บนะหลายสิ่งหลายอย่างขยับเปลี่ยนแปลงดียิ่งขึ้น การเงินการทองคุณจะดีขึ้นมีโอกาสได้บ้านใหม่มีโอกาสซื้อรถใหม่หรือได้ขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านย้ายออฟฟิศที่ทำงานต่างๆมีความเป็นไปได้ทั้งหมด จะหาเงินได้เยอะมีความโชคดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสจะได้เงินก้อนโตหรือได้รับข่าวดีต่างๆนะครับที่มาจากเรื่องของงาน ก่อนหน้านี้งานคุณติดติดขัดขัดนะรายได้ไม่สม่ำเสมอ รายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทาง นะครับทำให้ control ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยโอเคนัก control ได้ไม่ค่อยดีแต่ครึ่งปีหลังนั้นผมว่าคุณจะได้เก็บสตุ้งสตังค์แล้วก็การเงินจะขยับดียิ่งขึ้นกรกฎาสิงหา happy สบายใจขึ้นกันยานี่เหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยงานขยับเดินหน้าได้ตลอดเลยแล้วเป็นปีที่คุณจะต้องเดินทางอุตลุด ดาวราหูไปอยู่ในเรือนที่3ภพสหัชชะการเข้าสังคม คุณจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคุณจะต้องเดินทางเพราะงานบ่อยมากๆไปดูให้ดีนะครับย้ำเลยนะคุณจะได้เดินทางบ่อยมากๆจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในงานในสาขาอาชีพที่คุณทำอยู่แล้วก็จะมีความโดดเด่นในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเลยก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินผมได้บอกไปแล้วว่าการเงินจะขยับดีขึ้นใครที่มีแพลนอยากจะขยับขยายเรื่องที่อยู่อาศัย ซื้อที่ซื้อบ้านซื้อคอนโดมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีไม่น้อยของชาวลัคนาราศีธนู ในเรื่องของความรักนะครับจะลงตัวด้วยนะใครที่ยังโสดอยู่น่าจะได้ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งหรือมีโอกาสได้พบคู่พบคนที่ถูกใจได้คบหากันไปจะคบหากันในรูปแบบใดแต่จะเป็นอะไรที่มีความสบายใจนำความสุขมาให้ชาวลัคนาราศีธนูอย่างมากทีเดียว